เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณปิยภัทร ภัทรภูวดล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณปิยภัทรครับในเชิงของปัจจัยการลงทุนวันนี้นะครับมีต่างประเทศก็เรื่องของแถลงการของทางเฟดนะครับรายละเอียดการประชุมแล้วก็เรื่องของการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในขณะนี้เองเนี่ยประเมินผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงระยะต่อไปยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ปรับตัวลง นะครับตามภูมิภาคแหละ นะครับวันนี้ภูมิภาคก็ลงพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ของเราเปิดมาดูเหมือนจะยังลงค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมก็ยังยังห่วงอยู่ว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอาจจะลงมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ
ครับ
นะฮะก็มีอยู่ สองสาม เรื่องนะฮะเรื่องของ รายงานการประชุมเฟดที่ออกมานะครับคือค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะว่าการลดการลดวงเงิน QE หรือว่า QE tapering เนี่ยจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับแล้วก็ เรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงอันนี้ก็กดดันเรื่องของกลุ่มพลังงานบ้านเราด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่สามคือผมว่าปัจจัยในประเทศเนี่ยเรื่องของสถานการณ์โควิดเองก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อเหมือนจะเริ่มทรงตัวประมาณ สองหมื่นต่อวันบวกลบนะครับแต่ว่า ผมว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ครับในเรื่องของสถานการณ์โควิดครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดคงจะอ่อนตัวลงมาหลังจากที่บวกมาสามวันติดแล้วครับสำหรับตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองระดับของการอ่อนตัวล่ะคะ
ครับ
วันนี้ลุ้นแนวรับที่เท่าไหร่ที่จะรับเอาไว้อยู่บ้างคะ
ครับผมในระยะสั้นวันนี้นะครับผมมองแนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดครับ
อืมครับณปัจจุบันนี้เองสถานการณ์ณขณะนี้เองประเมินไปถึงเรื่องของการประชุมเฟดสัปดาห์หน้าบ้างครับ สัญญาณที่เราคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นมาณตอนนี้เองเนี่ยทิศทางเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากที่รายงานการประชุมเหมือนกับว่าจะมีกรรมการเฟดบางส่วนที่กังวลเรื่องของการระบาดสายพันธุ์เดลต้าตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยฮะ
ครับผมจริงๆภาพภาพใหญ่ผมว่าเรื่องเรื่องของเฟดเองก็คงเป็นเรื่องของการการลดวงเงิน QE นะครับอันอันนี้คงจะเป็นเรื่อง เรื่องใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐเองเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าเฟดก็ยังคงคงยืนยันในในเรื่องของ
ครับ
QE tapering อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมผมมองว่าภาพของ flow ที่ที่จะลดลงเนี่ยในอนาคตเนี่ยอันนี้ยังเป็นยังเป็นปัจจัยที่ปกคลุมตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับไม่ได้เฉพาะไทยอย่างเดียวนะครับเราเห็นตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ก็ลงค่อนข้างแรงโดยเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะงั้นขอให้คุณปิยภัทรช่วยหาให้เราหน่อยละกันนะคะ ช่วงนี้นักลงทุนอาจจะรู้สึกกังวลใจนะคะ หลังจากที่ภาพเนี่ยไล่ราคาขึ้นมาทดสอบที่แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้ แต่ดูเหมือนว่าประเด็นบวกเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาสนับสนุน
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้คุณปิยภัทรพอจะมองเห็นประเด็นบวกอะไรที่เราสามารถรอคอยและฝากความหวังว่าตลาดหุ้นไทยมีโอกาสจะขึ้นเพราะประเด็นดังกล่าวบ้างไหมคะ
อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราก็ก็ก็หวังว่า
ค่ะ
หวังว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าดูดูปัจจัยต่างๆแล้วเนี่ยแวดล้อมมันมันอาจจะยังไม่ได้เห็นสัญญาณที่ชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยพยายามเลือกตัวที่หุ้นที่อยู่ข้างล่างนะครับหุ้นที่ยังไม่
ครับ
อืม
ได้ขึ้นสูงนะครับแล้วก็
ค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้เราเริ่มเห็นราคาน้ำมันเริ่มปรับตัวลงมาแล้ว
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเลือกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันนะครับอย่างวันนี้เราเองก็แนะนำเป็นตัวปูนใหญ่นะครับหรือว่า เอส ซี ซี นะครับซึ่งเป็นหุ้นใหญ่ที่ราคายังผมว่าก็ยังยังนอนอยู่ข้างล่างอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ ในเรื่องของธุรกิจปิโตรเคมีเขาเองเนี่ยต้นทุนเป็นนาฟท่าซึ่งนาฟท่าเองก็จะวิ่งตามราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นตอนที่ราคาน้ำมันลงเองเนี่ยต้นทุนเขาก็จะลงไปด้วยเหมือนกันครับสำหรับปูนใหญ่ครับ
ครับสำหรับหุ้นที่มีราคาไล่ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเช่นหุ้นกลุ่มธีมรับเปิดเมืองเนี่ยอย่างเช่น เอ โอ ที มีการเก็งกำไรเข้ามาหนาแน่นรวมถึงหุ้นแบงค์ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยในรอบนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการล็อก position ไว้ไหมครับท่ามกลางตลาดที่ยังไม่มีความแน่นอนตรงนี้นะฮะ
ครับผมถ้าถ้าถ้ามีกำไรแล้วเนี่ยผมว่าล็อก ล็อกไปส่วนหนึ่งได้นะครับเพราะว่าเราเราอาจจะต้องเผื่อเผื่อใจนิดนึงอย่างที่บอกว่าสถานการณ์มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากตัว เอส ซี ซี ปูนซีเมนต์ไทยแล้วนะคะ เรายังมี top pick ตัวไหนเพิ่มเติมอีกบ้างคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเงินบาทก็เริ่มกลับมามีทิศทางของการอ่อนค่าอีกครั้งด้วยนะคะ
ครับผมถ้าพูดถึงเรื่องของเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยก็ไปที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกได้ครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของกลุ่มโลจิสติกเองก็ดูน่าสนใจนะครับอย่างอาจจะเป็นหุ้นไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะครับอย่างอย่างตัว Triple I Logistics นะครับซึ่งต้องบอกว่าผลประกอบการเนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกก็อยู่ในเกณฑ์ดีเติบเติบโตได้ดีนะครับในขณะที่ ในแง่ของราคาหรือ valuation เนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดเทียบเทียบกันในกลุ่มเนี่ยดู เอ่อ พี อี ของ Triple I เองอาจจะยังไม่ได้สูงมากเหมือนกับค่าเฉลี่ยในในกลุ่มนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยไตรมาสสามก็จะเป็นไฮซีซั่นของการส่งออกด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับกลุ่ม leasing เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้เองมีกระแสข่าวเรื่องของดอกเบี้ยที่อาจจะขยับขึ้นด้วยเหมือนกันครับตรงนี้
ครับผมก็อาจจะมีบางบริษัทนะครับที่ส่งสัญญาณเรื่องของการขยับ ดอกเบี้ยขึ้นบ้างนะครับก็ผมว่าคือหุ้นกลุ่ม Finance Leasing เนี่ยคือลงมาค่อนข้างเยอะเพราะว่ากังวลในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองผมว่าอาจจะมีในเรื่องของการฟื้นตัวได้บ้างแล้วก็จริงๆหลายๆบริษัทเองก็ยังยังยังมองในเรื่องของการการเติบโตของกำไรได้อยู่นะครับแม้ว่าจะมีสถานการณ์เรื่องของโควิดปกคลุมครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สามนะคะตามสถิติอาจจะดูอัดอั้นกันสักหน่อยถ้าหากว่าเรามองข้ามไปเลยนะคะไตรมาสที่สี่นะคะพอจะมีความสดใสที่อาจจะผลักดันให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดยังพอมีบ้างไหมคะ
อาจจะต้องลุ้นให้ให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับเพราะว่าคือคือตอนนี้เองคือเท่าที่ผมดูสถิติเนี่ย
ค่ะ
การการลดลงของของโควิดเนี่ยจากจุดพีคเนี่ย ในหลายๆประเทศที่เขาผ่านจุดพีคมาแล้วเนี่ยจากจุดพีคลงมาครึ่งหนึ่งเนี่ยในในในแง่ของผู้ป่วยรายวันเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสามสัปดาห์จนถึงประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็เราก็คงอาจจะต้องหวังหวังว่าให้ให้บริเวณเนี้ยเราเราอยู่ใกล้ๆพีคแล้วนะครับแล้วก็อาจจะบวกไปสักประมาณเดือนหนึ่งก็คืออาจจะจบที่ประมาณช่วงของปลายไตรมาสสามแล้วก็ต้นไตรมาสสี่นะครับจากนั้นเองเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยหุ้นใน
ค่ะ
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ consumption เรื่องของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยผลประกอบการอาจจะมีโอกาสที่จะเป็น bottom ในไตรมาสสามแล้วก็ไปลุ้นการฟื้นตัวในไตรมาสสี่ครับถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ
สวัสดี
ยินดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพนะคะของการประเมินนะคะ ระยะสั้นอาจจะมีปัจจัยลบปกคลุมแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะ มันต้องมีการฟื้นตัวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอติดตามปัจจัยโควิดภายในประเทศเนี่ยแหละ ถ้าหากว่าจำนวนผู้ป่วยเราสามารถจำกัดได้นะคะ ก็จะทำให้ทิศทางของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยกลับคืนมาด้วย